สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยกับ Koi2u นะครับวันนี้ ผมมาเปิดงานสร้างบ่อใหม่นะครับเป็นบ่อที่อยู่ที่ลาดพร้าวโชคชัย4นะครับบ่อบ้านพี่เอนะครับพี่เอเนี่ยเป็นแฟนคลับของเรานะครับดู
Okay.
งานสร้างบ่อปลาของเราเนี่ยมาระยะหนึ่งนะพี่เอบอกดูผลงานเราเนี่ยทุกวันเลยนะครับจนแบบชื่นชอบแล้วก็มั่นใจในตัวทางเรานะครับก็เลยเรียกทางเราเนี่ยเข้ามาดูหน้างานอะไรต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหน้างานตอนที่เราอยู่เนี่ยเป็นบ้านที่กำลังสร้างใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังก่อสร้างเราก็เลยบอกว่าไอ้พี่เองั้นเรามาทำงานโครงสร้างไปเลยดีกว่ามันจะได้มอมแมมไปทีเดียวเลยแล้วก็เดี๋ยวพอบ้านเสร็จเราก็ค่อยมาเก็บงานไม้งานรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
Okay.
ส่วนจะเป็นแบบไหนคอนเซปต์เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพามาดูข้างในกันเลยดีกว่าครับตอนนี้นี่เลยครับผม ครับและตอนนี้นะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของบ่อปลากันแล้วนะครับที่เรา สร้างกันไว้นะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการก่อแบบนอกอยู่นะครับเป็นอิฐบล็อกก่อแบบนอกเอาไว้ เดี๋ยวเราจะมีในส่วนของขั้นตอนการเข้าแบบเทผนังอีกทีหนึ่งอันนี้อยู่ขั้นตอนแบบนอก ต้องพามาดูก่อนว่า หลายๆท่านอยากทราบแล้วว่าบ่อนี้เป็นทรงแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็คือเป็นทรงสี่เหลี่ยมยอดฮิตมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็น้ำตกเนี่ยก็คือจะอยู่ด้านหน้าบ้านนะครับไหลเข้ามาบริเวณหน้าในตัวบ้านนะครับคือจุดที่มองปลาเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ยืนอยู่ในบ้านนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะมีบริเวณเห็นไหมครับที่ผมตีเป็นเส้นสีเหลืองไว้เนี่ยคือบ่อกอง เดี๋ยวจะมีเด็กไม้เนี่ยตีขนาบเข้าไปกับตัวบ้านเลยดังนั้นเนี่ยเวลาเรายืนออกมาเนี่ยเราดีไซน์ไว้ก็คือให้ยืนออกมาจากหน้าบ้านปุ๊บเนี่ยตรง terrace หน้าบ้านเนี่ยสามารถนั่งพักผ่อนตรงบริเวณนี้ได้นะครับแล้วก็มองเห็นน้ำตกเห็นอะไรต่างๆเนี่ยให้มันสอดรับกับตัวบ้านนะครับ ขนาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2เมตร30คูณ5เมตร30นะครับ แล้วก็ลึกอยู่ที่เมตร50นะอันนี้เป็นบ่อไซส์มาตรฐานที่ทุกคนชอบมากเลยนะครับ
Okay.
ทีนี้เนี่ยบ่อนี้เนี่ยมันมีไฮไลท์อย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวกระจก ตอนแรกเนี่ยจริงๆไม่มีนะครับเราคุยกันไว้ตอนแรกเนี่ยก็เป็นบ่อสี่เหลี่ยมทั่วไปธรรมดาแต่ผม วันที่เราเข้ามาเปิดหน้างานกันเนี่ย เราเลยเห็นว่าตรงที่ผมยืนอยู่ตรงบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นบันไดทางขึ้นเพื่อเข้าสู่ตัวบ้านไปดังนั้นผมก็เลยโทรปรึกษาพี่เอนะครับบอกว่าพี่เอครับถ้าตรงบริเวณนี้เนี่ยเรามีเป็นกระจกเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราเดินเข้ามากับตัวบ้านปุ๊บเนี่ยมองเห็นปลาเห็นอะไรต่างๆเห็นน้ำเนี่ยซึ่งผมว่ามันสวยมากเลยนะครับพี่เอก็เลยบอกโอเคงั้นจัดเลยนะครับ ชอบมากเลยนะครับเจ้าของบ้านบ้านนี้นะครับแนะนำอะไรก็บอกจัดเลยอย่างเดียวเลยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเราก็เลยดีไซน์เป็นกระจกไว้ แต่ทีนี้ก็ติดปัญหาอีกนะครับเพราะว่าตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยตอนแรกมันเป็นบ่อกองเราดีไซน์มาเนี่ยก็คือถ้าเห็นในภาพ3มิติเนี่ยมันจะเป็นบ่อกองชิดมากับตรงนี้เลยดังนั้นเนี่ยบานกระจกเนี่ยมันจะเล็กมากนี่ประมาณแค่ นิดเดียวเองเนี่ยพอเล็กปุ๊บเรารู้สึกว่ามันยังไม่สวยเท่าที่ควรนะเราก็เลยดีไซน์กันกรองใหม่เนี่ยเป็นในลักษณะที่กรองเนี่ยก่อนจะมาถึงตัวบ่ออย่างที่เห็นในภาพนะครับ ก่อนจะมาถึงตัวบ่อเนี่ยเราตัดกรองไปเลยปุ๊บทำให้มีพื้นที่ให้ปลาเนี่ยว่ายน้ำให้เต็มฝั่งแล้วก็เป็น มีกระจกเนี่ยเต็มหน้าเลยดังนั้นเวลาเราเดินขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยจะเห็นบานกระจกเต็มๆซึ่งมันจะทำให้บ่อเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เลยเป็นการปรับเปลี่ยนเนี่ยตามหน้างานนะครับเราเน้นทำให้หน้างานทุกหน้างานเนี่ยมันต้องสวยและใช้งานได้จริงนะครับอันนี้ก็คือเป็นการดีไซน์กันใหม่ แล้วก็ทำให้สอดรับกับตัวบ้านประมาณอีกสักเดือนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มมีการทำโครงสร้างเสร็จติดกระจกอะไรเสร็จเพื่อแช่น้ำเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตอนนั้นเนี่ยจะสวยแบบไหนนะครับแต่นี่ก็คือพูดถึงคอนเซปต์ให้ดูก่อนว่าเป็นแบบนี้ ส่วนระบบกรองเนี่ยเราวางไว้เนี่ยก็คือมีระบบสะดือบ่อมี drum มี filter mat 2ช่องนะครับแล้วก็มีช่องปั๊มน้ำมีช่องระบบท่อชัก แต่บ่อนี้เนี่ยใช้ก็คือใช้ตัวปั๊ม TCP โดยหลักการเนี่ย TCP มันจะต้องมาอยู่ตรงกลางๆอยู่ตรงปลายตรงช่องปั๊มน้ำถูกไหมครับอยู่ตรงบริเวณนี้ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันอยู่ตรงนี้จริงเวลาเราใช้งานเวลาเราออกมาจากหน้าบ้านหรืออะไรเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเอ๊ะมีหัวอะไรมันโผล่โดดๆมาถูกไหมครับมันทำให้ไม่สวยงามเราก็เลยดีไซน์ใหม่อีกทีนึงให้ปั๊มตัวนี้เนี่ยไปอยู่ตรงท้ายบ่อแล้วมีการดึงน้ำเนี่ยจากในช่องกรองช่องปั๊มเราก็ใช้เทคนิคของทาง Koi2u นะครับคล้ายๆของบ้านคุณเลิศเราสามารถเลื่อนปั๊มเนี่ยไปวางตำแหน่งต่างๆได้แต่ปั๊มช่องปั๊มน้ำก็อยู่ตามตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจัดเรียง pattern พวกนี้เสร็จออกมาเนี่ยมันก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะครับ และเวลานะครับก็ผ่านมา1เดือนนิดๆนะครับตอนนี้บ่อของเรานะครับที่เรา อธิบายกันไว้เนี่ยก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับตรงตัวนี้นะครับจะเป็นกระจกที่เราวางแผนกันไว้นะครับว่าเราจะทำเป็นกระจกมองเห็นปลาด้านข้างนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับกำลังปรับแต่งเก็บความรายละเอียดต่างๆให้สวยงามนะครับเห็นไหมครับนี่ มองไปนี่สวยงามมากๆเลยเดี๋ยวรอทาสีบ่อนะครับทาเป็นสีดำนะครับเก็บรายละเอียดต่างๆคราวนี้สวยงามแน่นอนเห็นไหมครับตอนนี้น้ำตกเนี่ยก็เสร็จแล้วประมาณ 80% แล้วนะครับตอนนี้เรากำลังติดลิ้นน้ำตกอยู่ติดระบบไฟ LED ต่างๆนะของตัวน้ำตกตรงนี้นะครับใส่เป็นต้นไม้สีเขียวเนี่ยสวยงามแน่นอนตรงมุมนี้นะครับ ถัดมานะครับตอนนี้เนี่ยที่เห็นกันอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับก็เป็นโครงสแตนเลสนะครับ ตอนนี้เราเริ่มทำโครงไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะทำเป็นพื้น deck ไม้นะครับ เดินออกมาทอดยาวจากหน้าบ้านออกมาตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นไม้สีสักอ่อนนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนจบกันดีกว่าว่าออกมาเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันเนี่ยทำให้พื้นที่หน้าบ้านนะครับ เป็นพื้นที่บริเวณด้านกว้างเลย แล้วก็สามารถนั่งเล่น หรือแม้กระทั่งเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ย เรามองออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นน้ำตกสวยๆนะครับ เห็นบรรยากาศบ่อปลาเนี่ยน้ำนิ่งๆสวยๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ถัดมาเนี่ยตรงนี้นะครับเราก็มี skimmer เห็นไหมครับตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมีตะแกรง skimmer นะเป็นแบบสแตนเลสเนี่ยมาแปะปิดอีกทีหนึ่งนะครับ เอาไว้สำหรับดึงผิวหน้าน้ำมุมอับตรงมุมนี้นะครับ ให้น้ำตรงนี้เนี่ยมัน
Okay.
flow ได้นะครับ แล้วก็มีท้ายบ่อตรงบริเวณนั้นอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของระบบบ่อกรองกันนะครับ บ่อนี้นี่แบบว่าจัดเต็มกันเลยนะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มที่เราสร้างกันเนี่ย พี่เอนะครับ เจ้าของเนี่ยบอกเลยว่าอยากได้บ่อที่มีคุณภาพดีๆ เต็มที่ไปเลยนะครับ ก็นี่เลยครับ ตอนนี้เราก็เริ่มติดระบบ drum filter กันแล้ว นี่อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งอยู่นะครับ ช่องแรกเนี่ยเป็นระบบสะดือ แล้วก็มา drum filter นะครับ แล้วก็มีระบบ filter mat อีก 2 ช่องนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มน้ำแล้วก็จะเป็นระบบเอาไว้สำหรับ service นะครับ เวลาเราชักล้างทำความสะอาดก็คือช่องนี้นี่นะครับ ช่องสุดท้าย บ่อนี้นะครับต้องบอกว่าจะมีข้อพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยมันเป็นช่องปั๊มน้ำแต่เรามีปั๊มโจทย์ข้อหนึ่งก็คือเป็นปั๊ม TCP 100 วัตต์เทอร์โบที่เอามาติดด้วย ทีนี้เราเอาปั๊ม 100 วัตต์เทอร์โบเนี่ยมาตั้งบริเวณนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะดูเกะกะสายตานะ เวลาเรามองออกจากหน้าบ้านมาหรืออะไรแล้วแต่อยู่ดีมันโผล่มา ทีนี้ทาง Koi2u นะครับ เราก็ใส่ใจมากนะครับ นี่เลย เราก็เลยวางแผนลิงก์กันนะครับ ก็คือลิงก์การดึงน้ำนะครับจากช่องปั๊มน้ำเนี่ยมาดึงไว้ที่นี้นะครับ มันเป็นสูตรเด็ดของเรานะครับ
Okay.
ดังนั้นเนี่ยปั๊ม TCP อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาแอบไว้มุมนี้ได้เห็นไหมครับ คราวนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ ได้ให้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางนะครับ เห็นไหมครับว่าทำบ่อกับเราเนี่ยเราใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างนะครับ หรือว่าจะเป็นการติดตั้งระบบอะไรต่างๆนะแม้กระทั่งปั๊มน้ำเองเห็นไหมครับ เราก็เอามาวางไว้ตรงนี้ เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยดู smooth ดูสวยงามนะครับ ตรงนี้เนี่ยด้านใต้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีไฟตอนกลางคืนเนี่ยสี warm white เนี่ยฉายส่องเข้าไป ผมต้องการให้เวลามืดๆสลัวๆเนี่ยมีแสงออร่าออกในบ่อนะเวลาเราเดินเข้ามาจากหน้าบ้านปุ๊บเนี่ยเห็นแสงไฟมองผ่านกระจกมาปลาว่ายสวยๆนะครับรอติดตามกันดูนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับงานสร้างบ่อปลานะครับที่บ้านคุณเอลาดพร้าวนะครับสำหรับท่านใดนะครับต้องการสร้างบ่อปลากำลังดูแบบบ่ออยู่ดูศึกษากันอยู่นะครับ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามานะครับ ได้ที่ Line ID @koi2u นะครับ 0865455434 นะครับ ทางเราเนี่ยจะมีบริการออกแบบบ่อ มีบริการเข้าดูพื้นที่หน้างานนะครับ มีครบวงจรเกี่ยวกับบ่อปลาคาร์ฟกันเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Koi2u นะครับ สวัสดีครับ มีช่องทางติดต่อใหม่อีกช่องทางหนึ่งนะครับ เป็นช่องทาง TikTok นะครับ ชื่อว่าร้าน Koi2u Shop นะครับ ลองไปจิ้มเลือกตะกร้าสินค้าในนั้นได้เลยนะครับ